Jeremy Jacquet คือใคร เจาะลึกกองหลังค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ว่าที่อนาคตแนวรับ Liverpool Liverpool เดินหน้าเสริมอนาคตแนวรับด้วยการบรรลุข้อตกลงคว้าตัว Jeremy Jacquet เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของเรนส์ด้วยค่าตัวรวมสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์แม้ตัวนักเตะจะย้ายมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ แต่ชื่อของเขาก็กลายเป็นที่จับตาในทันที คำถามสำคัญคือ กองหลังวัย ยี่สิบ ปีรายนี้คือใคร และเพราะอะไร Liverpool จึงยอมลงทุนก้อนใหญ่กับนักเตะที่ยังไม่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียว เส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่และการเติบโตอย่างรวดเร็ว Jeremy Jacquet เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า ที่เมืองบงดีประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันสังกัดสโมสรเรนส์ในลีกเอิง โดยเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลในตำแหน่งกองกลาง ก่อนที่แมวมองของสโมสรจะเห็นศักยภาพ และดึงเขาถอยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กซึ่งกลายเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนเส้นทางอาชีพของเขาโดยสิ้นเชิง เขาประเดิมทีมชุดใหญ่ของเรนส์ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ และถูกปล่อยยืมไปเก็บประสบการณ์กับแกลมอง ก่อนกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในแนวรับของเรนส์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลปัจจุบัน รวมแล้วเขาลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัด ในระดับทีมชาติ จากเกตผ่านการรับใช้ฝรั่งเศสตั้งแต่ชุด ยู สิบเจ็ด ถึง ยู ยี่สิบเอ็ด และถูกเลือกติดทีมยอดเยี่ยมศึกยูโร ยู สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทำให้ชื่อของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ค่าตัวระดับท็อปและสถานะในประวัติศาสตร์สโมสร Liverpool ตกลงจ่ายค่าตัวเบื้องต้น ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ พร้อมโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านปอนด์ ทำให้เขากลายเป็นกองหลังค่าตัวแพงเป็นอันดับ สอง ในประวัติศาสตร์สโมสร รองจากเพียงแค่เวอร์จิล วานไดค์เท่านั้น แจ็คเก็ตจะเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปี ถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งฤดูกาล สะท้อนชัดเจนว่าสโมสรไม่ได้มองเขาเป็นแค่ตัวเสริม แต่เป็นการลงทุนระยะยาวในตำแหน่งหัวใจของทีม สไตล์การเล่นกองหลังยุคใหม่ที่เข้ากับ Liverpool จุดเด่นที่สุดของแจ็คเก็ตคือการเป็นกองหลังที่เล่นกับบอลได้ดีมาก ความนิ่งและความมั่นใจในยามครองบอลทำให้เขาสามารถพาบอลขึ้นจากแนวรับ และจ่ายบอลทะลุลายได้แม่นยำ การวางบอลยาวของเขาถูกเปรียบเทียบกับวานไดค์โดยเฉพาะการเปิดบอลไปยังพื้นที่ริมเส้นเพื่อเปลี่ยนจังหวะเกม นอกจากนี้สถิติยังชี้ว่าเขาอยู่ในท็อป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของลีกเอิงด้านการดวลกลางอากาศ และท็อป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในการสร้างโอกาสจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ด้วยความเร็ว การอ่านเกม และความสามารถในการรับมือพื้นที่กว้างด้านหลังแนวรับทำให้เขามีคุณสมบัติที่สอดคล้องกับระบบลายสูงของ Liverpool อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม จากเกตยังถูกมองว่าต้องพัฒนาเรื่องการสื่อสารในแนวรับ และเพิ่มความดุดันในการปะทะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับกองหลังวัยเพียง ยี่สิบ ปี ตัวตนและทัศนคติ รากฐานของความสำเร็จ จักเก็ตเคยให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเตะอายุน้อยคือ การได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และเขาไม่ลังเลที่จะออกไปยืมตัวเพื่อแลกกับประสบการณ์ เขายังย้ำถึงคุณค่าที่ได้รับจากครอบครัว ทั้งเรื่องความเคารพ ความถ่อมตัวและความขยัน ซึ่งสะท้อนผ่านคำพูดว่า ถ้าคุณมีความถ่อมตัว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำตัวเหมือนคนที่ไม่อยากทำงาน เมื่อถูกถามถึงไอดอล เขาตอบอย่างชัดเจนว่าวานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้คือแบบอย่างในตำแหน่งกองหลัง ในขณะที่วัยเด็กเขาหลงใหลการเล่นของเปาป็อกบา ทำไม Liverpool ต้องรอถึงซัมเมอร์ สาเหตุที่การย้ายทีมถูกกำหนดไว้ในช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากเรนส์ไม่ต้องการเสียแกนหลักกลางฤดูกาลและไม่มีแรงกดดันด้านการเงิน การปล่อยให้นักเตะอยู่ต่อช่วยให้เขาได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องในบทบาทตัวจริง Liverpool ยอมรับเงื่อนไขดังกล่าว เพื่อแลกกับการปิดดีลล่วงหน้า และกันท่าคู่แข่งในตลาดนักเตะ อนาคตในแอนฟิลด์ แผนของ Liverpool คือให้แจ็คเก็ตเข้ามาปรับตัวกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่วันแรกของปรีซีซั่น โดยถูกวางเป็นหนึ่งในแกนหลักของแนวรับยุคใหม่ ร่วมกับดาวรุ่งอย่างจิโอวานนี่ เลโอนี สถานการณ์สัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้อาจเปิดโอกาสให้แจ็คเก็ตก้าวขึ้นมามีบทบาทเร็วกว่าที่หลายคนคาดไว้ และหากเขาปรับตัวกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกได้เร็ว การลงทุนครั้งนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งดีลสำคัญของสโมสรในระยะยาว
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ
หรือสนับสนุนช่องผ่านสินค้าในตะกร้าได้เลย
การสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณครับ